Garmin Edge810 นะครับ สร้างปุ่มกด DIY by rockleeBike นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับนี่นะฮะ กดสั่งงานกดเปิดเครื่องนะครับนี่นะฮะสามารถกดเปิดเครื่องได้ตามปกตินะครับ ก็ การสร้างปุ่มกดตรงนี้ห้ามแกะ เพื่อดูข้างในนะครับ เพราะว่าถ้าแกะนะครับก็จะส่งผลให้ปุ่มกดชำรุดนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะน้ำจะเข้าได้นะครับตรงนี้ห้ามแกะนะครับ เพราะว่า จะเป็นปัญหานะครับ นี่นะฮะก็สามารถที่จะกดสั่งงานนะครับนี่นะฮะกดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้การทัชสกรีนนะครับ ก็สามารถที่จะทัชสกรีนได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการนะครับ อีกกดปิดเครื่องนะครับ นะ กดเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติขอบคุณมากครับ